สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Channel BAR BE KARN นะครับวันนี้เรากลับมาในคลิปใหม่นะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องราวความเป็นมาเป็นไปของกองร้อยหกแปดสี่แห่งสาธารณรัฐเกาหลีนะครับที่ได้ถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อทำการสังหารนายคิมอิงซองผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel ของผมด้วยนะครับและตอนนี้นะครับเรามี Channel TikTok กันแล้วนะครับก็ฝากคุณผู้ชมเข้าไปติดตามกันอีกช่องทางหนึ่งนะครับเพื่อที่ช่องของเราจะได้โตกันต่อไปโดยมีผู้ติดตามมากขึ้นมีคนรับชมมากขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็มีจำหน่าย Poster นะครับซึ่งใครสนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่แฟนเพจของผมโดยพิมพ์มาว่าสนใจซึ่งเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ข้างใต้นะครับซึ่งเร็วๆนี้ผมก็จะมีการเปิดเป็นสมาชิก member ด้วยนะครับแล้วก็จะมี Super Thanks นะครับซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงเนี่ยผมจะแจ้งในโอกาสต่อไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับไปครับ นับเป็นเรื่องราวที่น้อยคนมากนะครับจะทราบว่าครั้งหนึ่งเกาหลีใต้เคยก่อตั้งหน่วยทหารเพื่อที่จะทำการสังหารนายคิมอิงซองผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือหากใครที่นึกไม่ออกนะครับว่าเขาคือใครคิมอิงซองที่ว่านี้นะครับเขาก็คือปู่ของคิมจองอึนนั่นเอง สำหรับการนำมาซึ่งจุดกำเนิดของหน่วยรบพิเศษหกแปดสี่นั้นนะครับเกิดขึ้นจากการที่ก่อนหน้านี้ครับทางเกาหลีเหนือได้ส่งทีมลอบสังหารมาทำการสังหารประธานาธิบดีพักจองฮีของเกาหลีใต้แต่การลอบสังหารในครั้งนั้นนะครับก็ไม่ประสบความสำเร็จมันจึงเลี่ยงไม่ได้ครับที่ทางเกาหลีใต้จะไม่เกิดความแค้นและต้องการเอาคืนบ้างซึ่งเป้าหมายก็ต้องการที่จะสังหารนายคิมอิงซองผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือเช่นกันการที่แต่ละฝ่ายนะครับต่างส่งหน่วยลอบสังหารมาเพื่อทำการสังหารผู้นำของฝ่ายตรงข้ามในช่วงเวลานั้นก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกแต่อย่างใดครับเพราะด้วยสถานการณ์หลังจากที่สงครามเกาหลีหยุดลงด้วยการทำสัญญาหยุดยิงระหว่างฝ่ายเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้บรรยากาศทั้งทางการทหารเองหรือแม้แต่กระทั่งทางการเมืองระหว่างสองเกาหลีบรรยากาศก็ไม่ค่อยจะดีนักเพราะต่างฝ่ายต่างคิดว่ายังเป็นศัตรูกันและยังคงมีความระแวงต่อกันประกอบกับท่าทีของการดำเนินนโยบายการต่างประเทศของแต่ละฝ่ายล้วนมุ่งไปสู่ความต้องการที่จะทำลายอีกฝ่ายอย่างชัดเจนเราต่างก็รู้กันดีนะครับว่าการที่เราจะเข้าถึงตัวผู้นำของแต่ละประเทศได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพราะต่างฝ่ายก็ต่างมีหน่วยรักษาความปลอดภัยที่เรียกง่ายๆก็คือบอดี้การ์ดนั่นเองนะครับซึ่งการปฏิบัติการเพื่อสังหารผู้นำเกาหลีเหนือที่ว่านี้นะครับแน่นอนว่าต้องใช้ทหารจากหน่วยกล้าตายและเพื่อเป็นการให้ทหารที่เข้ามาทำภารกิจนี้ให้พวกเขาปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดรัฐบาลเกาหลีใต้ในขณะนั้นจึงได้คัดเลือกนักโทษประหารจากเรือนจำมามีส่วนร่วมในโปรเจกต์นี้ซึ่งทางรัฐบาลเกาหลีใต้ได้ให้สัญญาแก่นักโทษประหารกลุ่มนี้ว่าหากพวกเขาทำภารกิจสำเร็จก็จะลบความผิดที่เคยทำมาทั้งหมดให้และจะให้โอกาสที่จะมีตำแหน่งหน้าที่ก้าวหน้าในกองทัพด้วยข้อเสนอที่ดีขนาดนี้นะครับทำให้เหล่านักโทษประหารเมื่อเห็นอย่างนั้นจึงตอบตกลงอย่างรวดเร็วเพราะมันหมายความว่าพวกเขามีโอกาสที่จะกลับมามีชีวิตที่ปกติอีกครั้งหลังทำภารกิจสำเร็จนะครับ เมื่อนักโทษประหารทั้งหลายนะครับได้ตกลงปลงใจที่จะเข้าร่วมภารกิจดังกล่าวหน่วย หกแปดสี่ ที่ประกอบด้วยพลเรือน สามสิบเอ็ด คนจากการรวบรวมนักโทษประหารมาฝึกฝนให้เป็นทหารเพื่อทำการลอบสังหารนายคิมอิงซองส่วนที่มาของชื่อหน่วย หกแปดสี่ นั้นนะครับมาจากปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งก็คือ หกแปด และเดือนเมษายนซึ่งเป็นเดือนสี่ของปีรวมกันเป็น หกแปดสี่ นั่นเองสายลับทั้ง สามสิบเอ็ด คนนะครับถูกฝึกฝนอย่างทรหดภายใต้สภาพแวดล้อมที่โหดร้ายบนเกาะซิมิโดซึ่งเป็นเกาะร้างที่ตั้งอยู่ในทะเลเหลืองห่างจากชายฝั่งของอินชอนไม่มากนักการฝึกถือได้ว่าโหดเอามากๆโหดถึงขั้นที่ว่าสมาชิกเสียชีวิตขณะการฝึกเจ็ดนายเลยทีเดียวเมื่อการฝึกของเหล่าทหารหน่วยรบพิเศษ หกแปดสี่ ได้ดำเนินมาได้ในช่วงเวลาหนึ่งจู่ๆครับสถานการณ์ระหว่างสองเกาหลีก็เริ่มเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นอันเป็นผลมาจากการเจรจาสันติภาพทำให้ในที่สุดแล้วครับรัฐบาลเกาหลีใต้ในขณะนั้นต้องการจะกำจัดหน่วยลอบสังหาร หกแปดสี่ ที่ยังคงเป็นความลับอยู่เพื่อให้เป็นความลับเช่นนั้นตลอดไปเพราะถ้าหากข่าวนี้รั่วไหลไปถึงเกาหลีเหนือได้บรรยากาศของทั้งสองเกาหลีที่มีท่าทีกำลังจะดีขึ้นก็จะแย่ลงในทันทีเมื่อข่าวความต้องการของรัฐบาลที่ต้องการจะกำจัดกองร้อยกล้าตาย หกแปดสี่ เล็ดลอดไปถึงเหล่าบรรดาสมาชิกของกองร้อย หกแปดสี่ เข้าพวกเขารู้ตัวแล้วว่ากำลังจะถูกกำจัดหน่วย หกแปดสี่ ได้พากันลุกฮือบุกกรุงโซลเพื่อทำการต่อต้านการลบชื่อของพวกเขาออกจากประวัติศาสตร์อีกทั้งไม่สามารถทนถูกจดจำในฐานะโจรหรือนักโทษประหารที่หายตัวไปเฉยๆกว่า สาม ปีได้จึงจำเป็นต้องเรียกร้องความเป็นธรรมและแสดงตัวตนกับกลุ่มบุคคลที่สร้างพวกเขาขึ้นมานั่นก็คือรัฐบาลนั่นเองหน่วย หกแปดสี่ ทั้งหมดนะครับได้เคลื่อนกำลังออกจากเกาะซิลมิโดและได้บุกยึดรถประจำทางโดยใช้รถประจำทางมุ่งหน้าสู่ชองวาแดหรือที่ตั้งของทำเนียบประธานาธิบดีเกาหลีใต้นั่นเองระหว่างทางพวกเขาได้ถูกตำรวจทหารตั้งด่านและมีการยิงสกัดแต่ก็ไม่สามารถหยุดหน่วยรบพิเศษ หกแปดสี่ ได้จนที่สุดแล้วครับเมื่อรถของพวกเขาเข้าสู่ย่านชานเมืองของกรุงโซลก็ถูกทหารจากกองทัพสกัดไว้ได้ทำให้หน่วย หกแปดสี่ จำนวน ยี่สิบ จาก ยี่สิบสี่ คนบนรถส่วนหนึ่งถูกวิสามัญอีกส่วนหนึ่งก็ฆ่าตัวตายด้วยระเบิดมือและอีกสี่คนที่รอดมาได้ก็ถูกจับขึ้นศาลทหารและตัดสินประหารชีวิตในปีถัดมาเหตุการณ์การวิสามัญหน่วยทหาร หกแปดสี่ ในครั้งนั้นทางครอบครัวของสมาชิกของหน่วยทหาร หกแปดสี่ ไม่มีใครทราบเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับสมาชิกของครอบครัวของตนจนกระทั่ง สามสิบ ปีถัดมาครับมีการสร้างภาพยนตร์เรื่องซิมิโดที่ได้มีการบอกเล่าถึงความเป็นมาเป็นไปของหน่วยทหาร หกแปดสี่ และได้เข้าฉายในโรงภาพยนตร์ในปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นผลทำให้สมาชิก หกแปดสี่ มีตัวตนอีกครั้งบนแผ่นฟิล์มและยังรวมไปถึงมีตัวตนในหัวใจของชาวเกาหลีใต้อีกทั้งภาพยนตร์ยังได้ตอกย้ำถึงความโหดเหี้ยมของรัฐบาลเกาหลีใต้ในช่วงเวลานั้นอย่างไรก็ตามครับรัฐบาลเกาหลีใต้ยังคงไม่เปิดเผยข้อมูลของหน่วย หกแปดสี่ ต่อสาธารณชนจนกระทั่งถึงปี พศสองพั ห้าร้อยสี่สิบเก้า จึงมีการส่งหลักฐานยืนยันการเสียชีวิตของครอบครัวจนเกิดการฟ้องร้องเรียกเงินชดเชยจากรัฐบาลกันขึ้น ซึ่งที่สุดแล้วครับศาลได้สั่งให้รัฐบาลเกาหลีใต้จ่ายเงินชดเชยดังกล่าวให้กับครอบครัวสมาชิกกองร้อยหกแปดสี่ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ผ่านมานั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวของหน่วยทหารรบพิเศษกล้าตาย หกแปดสี่ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากคุณผู้ชมร่วมกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ โดยเรามีวิดีโอน่าสนใจมากมาย สามารถเลือกชมกันได้ที่ end screen ท้ายคลิป สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ